เออถ้าออกมาในสุดยอดอ่ะ
ซื้อติดอยู่ยังไงต้องซื้อไว้ก่อน
พี่ซื้อไว้อยู่สิบบาท
สิบบาท
สี่อะไรวะสองสี่อะไรวะ
เออ
มาลงมา
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ตาเชื่อมเป็นอะไรตาเชื่อมบอกอะไรเขา
ฝัน
ฝันว่าได้เลขเขานอนฝัน ได้
ก็บอกแค่นั้น
เออนั่นแหละบอกแค่นั้นเขาจะมาถาม
ที่เราเหยียบเมื่อวานดีกว่าไปเดินมานี่หว่าเมื่อวาน
สองห้าสี่
ไปเดินมาเมื่อวาน
ผมฝัน
ไปเมื่อวาน
เออว่ามันเป็นสามเหลี่ยม
ผมก็เลยตื่น
ปีนจ้าเอาให้คนกินด้วยจ้ะ
ไปเดินมาเมื่อวาน
ลืมก็เขียนไว้
นี่ที่กลางเต็นท์เมื่อวาน
ไปเรื่อยๆเองว่า
ไปยกมา
ใช่นี่ไงจะเหลิม
ไปครับ
ใช่เหรอ
ไปบ้านอาล่างไป
พี่จิตรว่าจะเหลิมจะเหลิมโบกมือหน่อย
ยิ้มด้วยจะเริ่มยิ้มด้วยยิ้มยิ้มไม่เห็น
มาเดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆหน่อยเอ้าเห็นไหม
อย่าให้เห็นฟัน
ยอดสุด
ไหน
ไลฟ์สด
มันหกก็หมดแล้วลูก
บัวขาวได้ไหม
ไม่บัวขาว
เดี๋ยวพาไปที่ใหม่นะ
ดำปื้อนะ
บัวขาวดำปลิดำปลิ
อุ้ยเป็นทำไม
พี่ตุ๊กใส่เท้าสลับหนูเปล่า
เออไม่รู้เหมือนมันหลวมๆเอง
มันก็ชุด
นั่นไงอีหลี เอาเนี่ยข้างเดียว คนบ้าอะไรใส่สลับข้างเดียว
พี่จ่าเหลิมก็มา ทักทายน้องแต้มหน่อยจะเหลิม
นะ
ไอ้แต้ม
ชุดนี้ตั้งเป็นทรงสุด
นี่
คล้าวก็มานะ
โอ้ตั้งแปดคนอ่ะ
คล้าวก็มา
โอ้คนดูเยอะจัง ให้กำลังใจเหรอ
เสื้อเหลืองไปอยู่อะไรตรงนั้น ให้กำลังใจ
มาอยู่ให้หมดเลยมามานี่มาหมดมามานี่หมดเลย
นาเนอะหนูมานั่งกินนี่อ๋อนี่คือออกหมดแล้วใช่ไหมค่อยๆนะ
เนี่ยตัวจะแตร่นี่
ยางปล่อยมันก่อน
มาอย่าเย็นกระถาตู้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันแซ่บเลย
เห็นปากแล้ว
ไม่มีก็เขามามิ้น
อ๋อมาดูเพิ่มอีกแล้วโน่
จานปิ่นจานแป้ง
ตู้นี่นี่
น้อยน้อย
จานปิ่นจานแป้งกินอยู่ตอนนี้
หิวหิวอ้าวขโมยนมเขาอีก
กินโตกินโต
ใครกระแป้งนะกระปินนะ
เออ
ไอ้คล้ำไอ้แป้งไอ้คล้
อันนี้ช่างคลาว
บ้าไอ้บอย
นี่ไงยายเลย
นี่ไงเอาอะไร
เดี๋ยวไปดูใกล้
อย่าช่วยนี่
ไอ้เขาไปมามาได้ตั้งแต่ตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แปดตั้งแต่นะ
ๆ
เออ
ไลฟ์สดเหรอ
เงินเองไม่มีไม่มี
เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้เลย
ไม่น่าขับไม่น่าขับเลยไม่น่าขับไม่ตึงมันเล่นเลย
เท่าที่ไลฟ์สดมาไม่เคยมีคน
ไม่เคย ดูแป๊บๆแล้วก็ออก
ชีพไงจะไปรับซื้อของเก่าเลยไปวิ่งตามร้านของเก่าราคามันแพงแค่ไหนไง
โอ้ยมีตั้งกี่อันเนี่ย
ซื้อตอนนี้เลย
ในบ้าน
โอ้โห ขออนุญาตลงด้วยนะคะน้องคราวไหนอยากดูซิว่า
นี่พี่เอาคุณเลยพี่ไม่ต้องอนุญาตลงหรอกพี่
เขาเป็นนักสืบ
เจอแล้ว เนี่ยก้นมัน
ไหน
มันมืดนิดหน่อยนะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมันมืดไปนะคะ
นักสืบบ่นี่ นักสืบอะไรแต่งตัวมีมีแบบซี่ด้วย โอ้โห
แบบซี่ลูก
ไม่คือเลย
นักข่าวอยากเป็นนักข่าวกับเขาสวมวิญญาณนักข่าว
นักข่าว
ไม่ได้
แต่วันนี้ขอ
อะไรล่ะช่องอะไร
ช่องสงาม
ช่องช่องนี้บ้านตะพรมเลย
บ้านยางบ้านยาง
ใจเย็นนะ
ช่องช่องพุทธโนต
ใจเย็นนะกรมศิลปะกร
ศิลปกร
ศิลปะ ศิลปะกรคราว
ไม่เท่าไรแล้วเจอก้นหายแล้ว
อะไรพี่
บอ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 เอาขึ้น
อันนี้ทนุถนอม
อันนี้ถนอม
ไปอ่ะแม่เป็นอื่น
โชคเอิญโชคเองปิดเน็ตก่อนดิ
เน็ตรุด
เออแม่เองปิดไว้
ได้งั้นน่ะ
แม่น้ำอ่ะ
หรือมันนอน
พี่โอ๊ไปนิดหน่อย
แบตจะหมดแล้ว
อีหยังวะ
เจ้าก็มาคนมาเนาะใครบอกเจ้า
ทำไมไอโชไอโชไอชิมันมีเน็ตเองไม่มีเน็ต
เออ
เองก็อยู่บ้านเดียวกันนี่หว่า
ไม่ไอชิ
ไม่มีแล้ว
มันได้แล้วโทรศัพท์ มันว่างไปซื้อต่อใครมารู้สองร้อย
เห็นไหมเองก็ไม่ใช้ให้พังเหมือนน้องมันก็จะได้ใหม่ๆบ่อย
ตั้งสองร้อยนะเว้ย
ๆฉลาดเหรอวะ
สองร้อยนะเว้ย
ใครสองร้อย
แม่คนขาย
ไม่ต้องโยนโต๊ะให้ยายกิน กินด้วยดูกินตายแล้วเนี่ย
โตแล้ว
โอ้โหถ่ายแล้ว
หายแล้ว
มันมืดมันชัด
อืม มันมืด เห็นเลขอะไรก็เม้นคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ
ยายช่วยสิ
ไม่นำเสนออะไรนะคะ
ให้แม่น้อยให้แม่น้อยหรือยัง ไม่ของยายน้อยเมื่อกี้ให้หรือยังแป๊บซี่กับ
ตรงน้ำเต้าวะวะเนี่ย
ส่งส่ง
เหรอ
เออ
น้ำตาปูปลา
ทรงเล่าของสุกาหรือเปล่า
ตั้งงั้นอ่ะตั้งงั้นเนี่ย
เป็นแบบไอ้นี่ที่เก็บเหล้าสมัยแต่ก่อนหรือเปล่าแบบ
พวกยายมา
แบบไอ้เนี่ย
ทำเหล้าให้ฟังไว้ลืมเหรอ
เออ
ฟังไว้นานแล้วคืน
ลืมสักพันห้าร้อยปี
ฟังไว้นานเกินไม่รู้จะที่ไหนที่ไหน
ฟังไว้ลืมสักพันห้าร้อยปีหรือเปล่า
มีเหล้าแล้วเหรอทำไม
บ้านนี้เหมือนส่งตัวแทนเนาะยายเล็กไปตะตั้มมา
โอ้ตรงนี้เย็นสบายเย็นกว่าห้องเอก
คนอันนี้แต่ก็ปรุงเคลียโมเชอ
กบาลเอาเวียเมื่อกี้
โอ้เย็นมากเย็น
เอออาจารย์โจ้ย
เหลือง
ไม่อาจจะกู
มัวซัวแล้ว
วุ่นไหนลิโต้
อันนาโดนโหลดนะจ๊ะ
เมียโอกัน
ก็ตั้งใจ
โอกันช็อกโกแลตเลย
ห้องแอร์ห้องแอร์หนาวหนาว
เออบอกเนี่ยมาเลย
โอ้แอร์ไม่หนาวหรอกจิ๊บจิ๊บ หนาวหนาวหรอ หนาว
น้องปิ่นไปไหนอ่ะ
อืม
เอาที่มีน้ำตาลนะ คงใช่เลย แม่ของกินที่มีน้ำตาล
การ์ตูนการ์ตูน
เฮ้ยลบไอ้แคละ
ไอ้เคลิ้มเดี๋ยวเองตกมา มันสู้เดินเบียด
เอาขาเคลียร์เคลียร์เยอะ
โชคระวังไอ้เครื่องมันไหลลงมานะเองตรงนั้นอ่ะถอยมันไปนะ
ขยับไปหาปิดแล้วเนาะ
จับอัจจุจับดาวอ่ะปัดออกเลย
อุ้ย
ตอนนี้มันจะตกเยอะไปแล้ว
อืม
เบื่อว่ะ
อุ้ยออกอาการไป
กี่คนแล้วพี่
สิบคนเอง
โอ้ อืมตั้งสิบคนแล้ว มาดูเรื่อยๆจ้าให้กำลังใจมาสั่น
มาทุกวันดูทุกวัน
เห็นทุกวัน
ดูทุกงวด
อยากได้เรื่องอยากได้อะไรก็มาบูชาดูเอา
คนดูเจ็ดคนแล้ว
อืมเข้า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 
กดแชร์ด้วยนะกดแชร์
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมาสั่น ไปไหนยายอน
เดี๋ยวเราไปดูไหที่เขาขุดขึ้นมากันดีกว่า
อย่าลืมลงแอป TikTok ด้วยนะ
ไปไหนอีกจะนอนตรงนี้บอก ออกแปดแปดล่างยาย
พิเศษอะ วี ไอ พี
วี ไอ พี ออกแปดแปด วี ไอ พี ไงออกแปดแปด
บอกอะไร
ยังเหลือบน
ยังเหลืออีก
อืม
มันจะถึงอันนี้เราเด้อช่วยเขา
ดูเลขเอานะคะทุกคน
หายนี่ฟ้าหายได้นี่
ไลฟ์สด
ไอเต้นไอเต้นไอเต้นตีนทม นะให้หกห้าเก้าเด้อ นะให้หกห้าเก้า
อ้าว อ้าว
มันก็ย้อนมันโน่ เอาแค่เห็นว่ารูปอะไรไง
ลูกไหนนะ
เริ่มเจ
นี่นี่นี่พระวันดีอยู่ตรงนี้ตัวนี่ดูในตะกร้าหมากหรือเปล่า
เขาตั้งแต่เอาลงมีคนเอาขึ้นมา
ผมเอาขึ้นมาโยนมาเอามาทางนี้
แกไปหามีดแกมาน้อยมีตักโชคแกเยอะแยะน่ะ
จะมีดนี่ห้าสามชุ่มเท่าไหร่นอกจอ
เป็นลูกไหเนาะไอ้มันดีอ่ะ
ชอบไปเอาไอ้ชอบสุดท้ายเยอะแล้วก็แม็กมันปีละห้าอยู่ตรงแล้วพี่ชอบไปเอามาแล้ว
ก็ดีก็กี่ไหเหรอพี่ดูน่ะ
มืดแหละพี่เห็นตอนเย็นแล้วไงมันก็เลยมืด
กี่ไห
ไอ้แป้งมันบอก
ล่ะ
ไอ้แป้งมันชีบอกเขาก็เลยขุดเจอ
เรียกตุ่มเปล่า
โอ้โหตุ่มก็ตุ่มอะไรล่ะ
หลบแล้วลูกพ่อมาแล้วพ่อจะโกยดินลูก
เดี๋ยว
คนละ
น้ำเต้าได้นี่
หกคนแล้วก็เข้าเข้าออกออก
มืดแท้เหลาพี่เบิร์ดแน่เลย
พี่เอียง
จ้ายังกุ้งด้วย
ไหนดูสิ
มีปูด้วยงั้น
อะไรอ่ะ
แถวนี้ก็มี
นั่นน่ะลูกเขาน่ะนั่นน่ะลูก
เป็นแบบนี้เหรอ
เออเออ
ในแบบไหน
โอ้โหเหมือนไม่เคยเล่น
เป็นลูกน้ำเต้าอ่ะพี่ตุ๊
เหมือนไม่เคยเล่นน้ำตาปูปลา
เป็นเหมือนสองชั้นอย่างเงี้ย
ที่เขาใส่เหล้ากินเหมือนหนังจีน
เออพวกคนจีนอ่ะ
ผมเล่นที่ใดหมดตัวทุกที่
นี่
น้ำตาปูปลา
ถ้าไม่เล่นล่ะ
ตูดยังอยู่นะพี่
ยังอยู่
ถ้าไม่เล่นล่ะ
ตู้ยังอยู่ไง
ไม่ถ้าไม่เล่นตูดยังอยู่
เออ
ถ้าเล่นก็หมดตูด
เออแต่นี่เขายายตาไม่ให้หมดตูหรอกยายตาก็ให้อยู่ให้ทุกคนแหละงวดนี้แล้วแต่คุณจะตีเอาอืมแล้วคนคุณจะพิจารณาเอา
เอา
ไหใหญ่หรือไหเล็ก
แล้วแต่คุณพิจารณาเอาแล้วแต่เห็นน่ะ
อย่ายกสูงนะลูกโดนแม่
ตอนนี้กำลังขุดอยู่นะ มาดูได้เลยทุกคน
นี่มีไลฟ์สดแข่งจ้า
ใครไลฟ์
ดีนะไม่ไลฟ์ใน YouTube
ไม่มีใครดูเรายูทูบ
โอ้โห มีรูปด้วย
เอ้ยพี่ตุ๊กเขามีช่อง YouTube นะตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน
โอ้โห
ติดตามได้นะ
ไปติดตามไปกดสับตะไคร้ได้
เดี๋ยวไปหาตะไคร้เดี๋ยวไปหายอดวิวก่อนไปหายอดวิวก่อน
ไปปั่นวิวให้หน่อย
เออไปปั่นวิวให้หน่อย
เอาพี่นู่นไงให้มันเป็นนักข่าวให้
นะ
ฝรั่งก็มานะ
นี่ฝรั่งอ่ะ
เอามาพูดหน่อยมายืนพูดหน่อยแล้ว
เอามา
ดูดูทำหน้าดู
มาเป็นพิธีกร
ต้องเป็นด้วยเหรอคะ
นักข่าวฝรั่งก็มาเป็นกำลังใจ
อุ้ยลายอะไร
เมื่อตอนกลางวันก็ฝรั่งผู้ชายตอนเย็นก็ฝรั่งเด็ก
เอ๊ะระวังมันที่มันหนูไอ้นะ
เดี๋ยวมันโดนค่ะ เดี๋ยวมันล้มไปโดนอันนั้น
หายหาย
เออว่ะเออใช่ เออแกพูด
รอฝรั่งพูด
เออ
มันบอกหัวใหญ่นะฝรั่ง
แต่บอกหวยใหญ่ไง เราก็ไม่ได้อันนี้ค่ะ
ไม่อ่ะ
น้องน้อง
ห้าก็ได้มั้ง
นี่หนูไม่ได้ซื้อเลขนั้น
เอาหัวใหญ่เนาะน่าจะเอาเป็นห้ามั้งใครจะไปรู้เนาะ
ยังไงก็ต้องมีห้าเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะทิ้งห้าเด้อไอ้อันนะออกที่ลูกให้ให้จะเริ่มโกยตรงนี้ออก
ยังมันเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นน้อย
ชิ้นน้อย
โอ้โหดูเมฆมืดมากเลย
นะมัน
ไม่มีดาวเลยนะพี่
เพลงนั้นอ่ะ
ถ้ามันน้อยมันจะได้ขึ้นได้
ไหน
เลยเขาโยกเมื่อกี้หลุดแล้ว
ตกเลยพี่ตุ๊กไลฟ์สดไงคนมาเต็มเลย
ไหนดูหน่อย
ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังเต็มแล้ว
หนู
เป็นฝาเหมือนไอ้นั่นแหละเหมือนไอ้ที่เราจุดมันก็นั่นแหละ
โมงเล็กกับโมงโมงโมงไหนไอ้
น้อยมันไม่มีอะไร
ไปเอาไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวต่อไปมาสว่าง
หกสี่สอง
สี่สอง
มาแล้ว
หกสี่สองมีแต่เลขตรงนี้หมดเลย
ก็บอกว่าเลขตรงนี้หมดเลยวันเนี้ย
ก็บอกว่าสี่สองสี่สองเด้อว่า
อุ้ยพี่เหมือนประหารจะถูกว่ะ เดี๋ยวอุ้ยออกยังไม่ได้ดูดูก่อนก็ซื้อเหมือนเจ็ดสี่สองอะไรสักอย่างนี่แหละห้าสี่สองหรือเปล่าวะฮะสี่สองพ่อใส่หวยใหญ่พ่อไม่ได้ใส่หวยนี้ เออเอาไม่ห้าน้อยพ่อใส่แต่ศูนย์เก้าไหมพ่อใส่แต่ศูนย์เก้าห้าหน่อยอ๋อเอออันนั้นพ่อใส่หกโมงมันออกหนึ่งทุ่ม
พลาดเลย
อืม
ไหนโชคเอามานี่ลูกมาทางนี้
เดี๋ยวไลฟ์ก่อนค่อยดู
ไม่ โดนไปดี
จะไปหารคนเดียวเหรอ
ไม่รู้ดูก่อนหนูก็ไม่มั่นใจถ้าแกออกสองสี่ทำไงถ้าไลฟ์อยู่ไหมวะ
คุณหกสี่สองกับแปดแปด
หวยบ้าหวยบัวเดิมว่ะหวยใหญ่ก็หวยเป็ดเป็ด
คนละเวลา
เอ้ยไม่เอาเป็ดเด้อพอแล้ว
อย่าช่วยเขาเยอะนะแปดแปด
อย่านะอย่าประพฤตินะอย่าช่วยเยอะ
เอามันมันมีสามเวลาห้าหกห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่ม
มันเหลืออยู่สองเวลา
ก็พี่หานแกมาทีหลังแกบอกว่าเออใส่ให้หน่อยแต่มันเหมือนจะมีสี่สองนี่แหละแต่ไม่รู้แกสองสี่หรือสี่สองยังไม่ได้เปิดดู
กี่บาทกี่บาท
แกให้หนูมาเท่าไหร่วะ
นั่นนั่นนั่นพี่จ๋าจ๋าพี่จ๋า
โอ้ยอยากเปิดดูแล้วอ่ะแต่ไลฟ์คนกำลังดูเยอะอ่ะแปดคนไม่คนก็มาเรื่อยๆไง
คอมเมนต์ไปด้วยตอบไอ้ตอบด้วยตอบเขาด้วยตอนนี้กำลังดูเดือดเลยค่ะ
ดูเดือดเลือดพล่าน
เข้มข้นค่ะ
ตอนนี้ของเรากำลังจะ
ประสบความสำเร็จ
ชื่อผมอะไรชื่อแท้
พวกบัวขาวกำลังอันนี้นะบัวขาวกำลังทำอยู่
เก้าคนละ
บัวขาวนั่นใหม่
ความฝันของพวกเรากำลังจะเป็นจริงขึ้นมาแล้ว
น้องพี่จิตว่าอ้วนบอกแม่พี่กินข้าวกินปลาบ้างนะ กินไหมบอกหน่อย
พี่อาร์ตหมดเลย
แม่กินแต่ตอนเช้า
กินแต่ตอนเช้ากลัวอ้วน
กินวันละมื้อก็พอไอ้วันละมื้อก็พอแล้วกินอะไรเยอะเรื่อง
กางเกงแม่จะหลุดแล้ว
<laughs>
อันนี้มันเป็นอย่างว่าความเห็นเจ้า
เต้กินบ้านโจ้กัน
เออ
แป้งคนบอก
แป้งแป้งไปปรับแป้งปรับโนตรโนตรก็เลยหนึ่งเพจี
ไปแล้วนะเดี๋ยวมาใหม่
ถอยเด้อ
ไปลุ้นหวยก่อน
ข้างบนหรือขึ้นไปข้างบน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่เขาจะเอาเดี๋ยว
คนคนกำลังมาน่ะ ไม่ถ้าคนถ้า
แชร์ด้วยนะแชร์ด้วย
เองแหละต้องไปแชร์
เอ้าดูมีเน็ตที่ไหนอ่ะ
เออ ก็พี่ปิดเน็ตไง
พอถ่ายมาหนูจะได้ไปดูผมพี่มันจะได้สิบคน
โอ้แชร์แล้วโอเค ดีมากค่ะ
บอกว่าหลวงตาให้ตังค์ยี่สิบบาทมันไปซื้อลอตเตอรี่ได้กี่ใบแล้ว
นะแป้งโอ้แน่นอนเลยว่ะ
ก็ตอนนี้คนก็มาเรื่อย
อาจารย์เป้งเลยเป้งเป้ง
แป้งจ้าคอยตามตาม
ๆ ไปแล้วแหละ เดี๋ยวมาใหม่ ไปดูหวยก่อนตื่นเต้น